หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดารารุ่นใหญ่ บ๊วย เชษฐาวุฒิ วัชรคุณ โดยมีบุคลิกอารมณ์ดี หัวโล้น จนเป็นที่จดจำของผู้ชม ปัจจุบันได้ผันตนเองทำหน้าที่พิธีกร เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านบ๊วย เชษฐาวุฒินั้นเคยแต่งงานกับอดีตภรรยาตุ๊กชวนันท์ รักชีพ ซึ่งทั้งคู่ได้มีลูกด้วยกันสองคนคือน้องแพรวและน้องภูมิ ก่อนที่จะเลิกลากันไป ด้วยสาเหตุที่บ๊วย เชษฐาวุฒิได้ไปเจอกับคนใหม่ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก ทางด้านบ๊วย เชษฐาวุฒินั้นได้มีโอกาสออกมาเปิดใจกับความผิดในอดีตที่ทิ้งภรรยาตุ๊กชวนันท์และลูกๆไป โดยเจ้าตัวได้เผยว่าเมื่อก่อนตอนที่เราอยู่ด้วยกันทำให้ชีวิตของเราดีคือดีมากๆ มีเงินมีรถมีรายได้เป็นล้านๆ เราสามารถซื้อบ้านราคา สามสิบ ล้านแบบสบายๆ มีรถสปอร์ตมีมอเตอร์ไซค์ แต่หลังจากนั้นที่เราเลิกกับเขาชีวิตของเราค่อยๆมีปัญหาเข้ามาทีละน้อยทีละน้อย ค่าใช้จ่ายเยอะเงินไม่พอใช้จ่ายจนเป็นหนี้ก้อนโต มีคนโทรมาทวงเงินทุกๆวัน คือชีวิตตอนนั้นมันดิ่งมากจนอยากจะตายเลยทีเดียว หนักถึงขั้นไม่มีเงินพาลูกๆไปกินข้าว ด้านบ๊วย เชษฐายังได้บอกอีกว่า วันนี้สำนึกแล้วถึงบาปบุญคุณ จึงอยากจะขอขมา ตั้งแต่ทำรายการช่องผีก็ทำให้รู้จักเวรกรรมและหันมารักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ซึ่งในวันนี้ชีวิตของตนเองก็ดีขึ้นบ้างแล้ว